วันนี้นะผมจะมากินพิซซ่าถาดยักษ์นะครับผมก็พิซซ่านี้ก็เป็นพิซซ่า18นิ้วนะผมเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะผม โหชิ้นโคตรใหญ่
ใส่บ่มีน้ำเขา
ครับผม Eater Chai นะผมวันนี้นะผมจะมากินพิซซ่าถาดยักษ์นะครับผมก็พิซซ่านี้ก็เป็นพิซซ่า18นิ้วนะผมเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะผมเป็นใหญ่ที่สุดของพิซซ่าคอมพานีที่แบบเคยทำมาเลยนะครับ ก็ จะเปิดให้ดูครับผมว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ ว้าวนี่นะครับ โคตรใหญ่เลยนะผม ใหญ่เท่ากับ โต๊ะวางคอมเลยนะผม <laughs> ใหญ่มากใหญ่จริงๆครับผม เคฟเดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวมัน แข็งมันแห้งก่อนนะผมเดี๋ยวกินยากนะครับ ก็คือเมื่อคืนนะผมก็เลื่อนเฟซเล่นเฟซไปนะครับผมก็เลื่อนไปเจอเพจหนึ่งก็ลง พิซซ่าคอมพานีพอดีนะผมว่า มีโปรโมชั่นวันที่18ถึงวันที่24นะผมจัดโปรโมชั่นพิซซ่า18นิ้วราคา399บาทนะครับผมกินแบบจุกๆเลย บางคนนี่แบบกินแทบจะไม่หมดเลยนะผมไม่รู้ว่าผมจะกินหมดหรือเปล่านะครับผมวันนี้ <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาจับเวลากินไวด้วยนะผมว่าผมจะกินหมดภายในกี่นาทีนะครับผมมาเดี๋ยวผมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเปิดไว้เลย เอากู
ปากทำนี่ล่ะ
นี่นะผมเดี๋ยวให้ดูนะครับผม
สุดท้าย
โคตรใหญ่เลยนะครับ นี่
ไปซื้อมากิน
คลิปนี้หลายๆคนอาจจะรอคอยนะผมว่าอยากให้กินพิซซ่านะผม วันนี้ผมก็มาจัดแบบจุกๆเลยนะมีโอกาสได้มากินพอดีนะผมได้จัดโปรพอดีก็เลย จะมา จัดลองดูสัก หนึ่งถาดนะผม ไม่รู้ว่าจะทำได้กี่นาทีนะผมเดี๋ยวผม ขอ เริ่มเลยนะผมพร้อมแล้ว เปิดขวดน้ำก่อน ครั้งแรกนะผมที่มาจับเวลากินพิซซ่านะผม ตื่นเต้นมาก <laughs> ไม่รู้ว่าจะหยิบตรงไหนกินตรงไหนก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับโอเคนะผมเดี๋ยวผมขอจับเวลาเลยนะครับ เริ่มแล้วนะครับ โหชิ้นโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ครับผม หนามาก กินยากนะครับผม แน่นอยู่นะครับ <sighs> กินยากกว่าที่คิดนะครับผม เอา โอ้โห จบแล้ว ลงปิดกดหยุดเวลานะผม ลงกดหยุดเวลาเริ่มใหม่นะผมเมื่อกี้ ก็ทั้งหมดก็ได้22นาทีนะครับ
ได้แล้วบ่ กินไปแล้วเนี่ย โอเค ใบก็มีน้ำเขาด้วย
โอเคครับผมก็กินหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาก็ลงหยุดกดไปนะผมก็ได้ประมาณ22นาทีนะผม22นาทีกว่านะ ก็ถือว่า ช้าอยู่นะครับ แต่ว่า มันกินยากจริงๆครับผมมันกินยากจริงๆ ก็ผมเป็นคนที่ดัดฟันด้วยก็ผมก็ถอนฟัน4ซี่ด้วยนะครับผมก็ เวลากินแบบของแบบเป็นแป้งอย่างเงี้ยก็ปวดฟันนะผมแล้วก็คือมันเป็นมีช่วงที่แบบ ที่มันห่างกันนะผมที่ฟันมันห่างกันนะแล้วก็เวลากัดเข้าไปแบบของนาๆแบบเป็นแป้งก็มันจะทำให้แบบกระทบฟันแล้วแบบปวดฟันนะผมก็ได้22นาทีที่ผมก็ เวลานี้ก็ถือว่า ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะผมสำหรับผมนะ <laughs> ก็จะพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ฝากทุกคนนะผมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยว คลิปหน้านะผมเดี๋ยวเรามา ฉลอง 1,000 ซับด้วยกันนะครับผมรอดูเลยนะผมว่า ฉลอง 1,000 ซับนี่ผมจะทำอะไรนะผมจะไปกินอะไรนะรอลุ้นกันได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ขอตัวไปก่อนนะผมบ๊ายบายสวัสดีครับ